ทุกคนน่าจะรู้จักคำว่า学ในความหมายของเรียนใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเช่น学生นักเรียน学校โรงเรียน学习เรียนการเรียนนะคะ แต่รู้ไหมคะว่าคำว่า学เนี่ยยังสื่อความหมายอื่นได้อีกนะคะ
学ยังสามารถสื่อความหมายว่าศาสตร์ได้ด้วย ยกตัวอย่างเช่น วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์เป็นต้นนะครับ เรามาดูครับคำศัพท์ที่ประกอบด้วย学ที่เป็นศาสตร์ต่างๆ มีอะไรบ้างครับ เคมีเรียกว่า化学化学ฟิสิกส์เรียกว่า物理学物理学ดาราศาสตร์天文学天文学
วรรณคดี文学文学วิทยาศาสตร์科学科学คณิตศาสตร์数学数学
ไม่ทราบว่าในบรรดาศาสตร์ทั้งหลายที่เรียนมาเนี่ยนักเรียนทางบ้านเนี่ยชอบศาสตร์อะไรมากที่สุดครับ ส่วนตัวของเราเชนะครับ ชอบเหวินเฉวยมากที่สุดเลยจำได้ไหมครับว่าเหวินเฉวยคืออะไรเหวินเฉวยคือวรรณคดีไงครับ ไม่ว่าจะเป็น古典文学วรรณคดีคลาสสิก หรือว่า现代文学วรรณคดีร่วมสมัยหงหล่าวซือชอบทั้งนั้นเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของ中国的还是法国的ของจีนหรือว่าของฝรั่งเศสชอบทั้งนั้นเลยครับ